การแสดงชุดที่สี่ ฮำฮอนนำสองอ่อนน้อย ผู้สร้างสรรค์ผลงาน นางสาวจตุพรดาทุมมา นายดิเรกฤทธิ์ขะพินิจ แนวคิดและแรงบันดาลใจ วรรณกรรมพื้นบ้านเรื่องนางผมหอมตอนลาแม่ในภูหอจังหวัดเลยนี้มีอิทธิพลต่อชาวบ้านตำบลภูหออำเภอภูหลวงจังหวัดเลยดังเห็นได้ว่ามีการตั้งชื่อสถานที่หลายแห่งตามวีรกรรมของเนื้อเรื่องและได้ไปผูกโยงในประวัติศาสตร์ ผู้วิจัยได้เห็นความสำคัญการนำวรรณกรรมเรื่องนางผมหอมมาสร้างสรรค์เป็นการแสดงเพื่อสะท้อนอัตลักษณ์ความเชื่อของท้องถิ่นไทยเลยเปรียบเสมือนการสร้างสรรค์มรดกทางวัฒนธรรมเรื่องเล่าขานในพื้นที่ให้คงอยู่และช่วยสอดแทรกแฝงความน่าสนใจของนิทานพื้นบ้านไทยเลยด้วยคติสอนใจและความสำคัญทำให้ตำนานถูกถ่ายทอดกันต่อไปอันจะมีผลช่วยสะท้อนความเชื่อขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวภูหอจังหวัดเลยให้ไปสู่คนรุ่นหลัง
ข้อหยิบยกเอาเรื่องนิทานในท้องถิ่น แดนเมืองเลยบ่สิ้นปากเว้าเล่ามา นางผมหอมนั้นหนามาถึงบอนสำคัญ หูปทางกายสดสวยงามโก เหือนผมล่าอำคาห้อมหวย มีน้องสาวห่วมบานอยู่ดอมเจ้าแม่ขิง สองล่าน้อยไปเล่นนำหมู ตามลานบ้านหาเล่นซืนแสว หมูกะแซวแซวห้องอีลูกสร้างลูกหัว อย่ามัวมาเล่นนำกูลูกหมูสัตว์ให้นี่เว้นว่าสันแม่เอ๋ย
บัดนี้ นงนางลาผมหอมอีขอแม่ ไปตามหาพ่อเจ้า ในดาวป่าดง คงสิพอ ต้นพอไพศาลเอ่ย ซองนงคลานเสียมลา แม่คิงต้นเจ้าเอ่ย หันแนว
ใจมันหำหอนเป็นวิวรณ์คือจังสิขาด แม่นว่าบ่อยากฆ่า แต่เจ้าสิหนีคือ เก่าหัวอกของแม่ มีแต่ห่วงใยบ่เศร้า ผมหอมนั่งลุ่นสองเจ้า จำเอาคำสั่ง ของแม่ คันเจ้าสิไป ก็ให้เบิ่งกันเด้อล่ะทั้งสองแม่ห่วงไปนา เมื่อนี้สิลาจากกัน มีเพียงตีนสินกับพระธาตุตีนแม่ ทอนั้น ห้อยกอดห้อยความผูกพันมอบให้ในวันสองเจ้าสิไป แม่น้ำตาไหล ห้องไห้หำเฮียมหอนอ้อย หัวใจห่วงหาอาวรณ์เจ้าทั้งสองก็คงบ่ฟัง ใจแม่ดวงนี้มีแต่หวังดีแต่คงบ่รัง ทรงเจ้าทั้งสองถึงฟังชาตินี้จีรังยังคิดฮอดเจ้าทรงเจ้าทั้งสองถึงฟังชาตินี้จีรัง แม่ยัง หากลูก